คำถามนี้นะครับน้องถามมาว่าบ้านที่มีการเซตผนังเข้ามา 50 เซนเนี่ยควรจะจัด planning ยังไงนะฮะจริงๆคำถามมันจะคลุมเครือไปนิดนึงแต่ว่ามันพอจะนึกภาพออกว่าสิ่งที่น้องหมายถึงเนี่ยมันคืออะไร การที่บ้านเนี่ยจะสามารถชิดรั้วได้ถึง 50 เซนเนี่ยนั่นแปลว่าผนังบ้านด้านนั้นน่ะจะต้องเป็นผนังทึบนะครับไม่มีช่องเปิด ไม่ว่าจะเป็นประตูหรือว่าหน้าต่างด้วยกฎหมายการ setback หรือว่าระยะถอยร่นนะครับมันอาจจะเกิดกับพื้นที่ของบ้านที่มีขนาดเล็กนะครับการออกแบบบ้านให้ถอยร่นจากรั้วเข้ามาแบบเมตร2เมตรเนี่ยมันทำให้เสียพื้นที่ในการทำบ้านนะครับการที่วางผนังบ้านชิดรั้วมากที่สุดมันเหมือนการที่แบบเราเบ่งขยายตัวให้ออกไปได้เยอะที่สุดเท่าที่กฎหมายจะอนุญาตนะครับแล้วเราทำไงต่อหลังจากนั้นนะครับเราจะมองกลับเข้ามาข้างในนะครับเพราะว่าพื้นที่รอบด้านเนี่ยเราไม่สามารถทำช่องเปิดแล้วก็มองออกไปได้แล้วหลายคนเรียกว่าเป็นinner court นะฮะหรือว่าคอร์ดที่อยู่ข้างในนะครับจริงๆถ้ามองไปมันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะครับที่ถ้าเราบ้านเราอยู่ในเมืองนะครับเพื่อนบ้านก็อยู่ชิดเข้ามานะครับเป็นหมู่บ้านที่แบบมีเพื่อนบ้านอยู่ชิดกันเต็มไปหมดการมองออกไปเราเห็นอะไรเราก็เห็นเพื่อนบ้านเห็น ผนังของข้างบ้านนะฮะเราโอเคตัดใจนะเราไม่ได้อยากมองไปแต่เราสร้างคอร์ดหรือว่าสร้างพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวของเราที่อยู่ข้างในฮะเหมือนเรามองกลับเข้ามาภายในตัวเองเนี่ย มันยังสามารถสร้าง สภาวะที่เราควบคุมได้มีวิวที่เราดูแลได้ว่าง่ายๆนะมันอาจจะดีกว่าการที่เราเปิดเพื่อที่จะมองไปบางครั้งก็เป็นวิวที่เราไม่ได้อยากมองก็ได้นี่คือตัวอย่างนะครับหลายๆบ้านที่เอามาให้ดูเนี่ยก็จะมีแนวคิดเหมือนกันนะฮะคือการที่มองกลับเข้ามาภายในคอร์ดข้างในนะฮะมีพื้นที่เท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นปลูกต้นไม้บางทีก็เปิดให้เหมือนแบบสายฝนเนี่ยมันตกลงมาได้นะตรงขอดกลางบ้านลองดูครับจริงๆการมีพื้นที่เล็กเนี่ยไม่ใช่ปัญหาซะทีเดียวนะครับลองมองดูว่าเราสามารถทำอะไรกับพื้นที่ได้บ้างแล้วก็จริงๆแล้วเราต้องการบ้านแบบไหนนะครับลองดูเป็นไอเดียครับ